สวัสดีครับ คันนี้บอกก่อนเลยคุณผู้ชมเป็นปี 2019 นะครับแล้วก็ได้ไปเป็นรถมือเดียว 1.6 ตัว G นะครับ push start เรียบร้อยแบบนี้นะครับมาลอง rack ลองช่วงล่างปีกนกกันเล็กน้อยนะครับ นี่ ครับแบบปล่อยมือดูช่วงล่างครับ ไม่มีเสียงดังนะ เงียบๆครับห้องโดยสารเก็บเสียงดี ใช้ได้คุณผู้ชมมือเดียวด้วย นะครับใครหารถเวทนี้ไว้ใช้อยู่นะกับตัว Altis คันนี้สีขาวและได้ปี 19 ด้วยราคาผมพูดเลยนะครับ 49,000 บาทเอง นะครับ warranty ให้เลยจากทางบริษัทนะครับรับประกันทุกสิ่งอย่างซื้อขายสบายใจนะครับ นิ่งๆเงียบๆใครกลัวนะซื้อรถอัลติสกลัวเป็นรถแท็กซี่นะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะของเรานะเปิดทำการมากว่า 24 ปีมาตรฐานแน่นอนนะครับเนี่ยโดดเนินนิดนึง เงียบครับ นะผมว่าเพื่อนๆพี่ๆใครที่กำลังดูคลิปนะช่วงผม test drive ตอน ขับตังนี้นะคุณผู้ชมนะครับกดใส่หูฟังได้เลยนะครับเพื่อเสียงที่มันคมชัดนะครับเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับเน้นใส่หูฟังได้เลยเดี๋ยวดูสีรอบนอกกันเล็กน้อยครับว่าสีข้างนอกจะสวยขนาดไหนนะครับ นี่ สีขาวเดิมโรงงานนะครับผมมือเดียวปี 19 นะครับผ่อนแค่ 7,200 7,100 7,200 เอง นะครับทะเบียนก็สวยนะ8กพ1877นะครับใครหาอัลติสสีขาวมือเดียวอยู่ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับมีคำตอบแน่นอนนะครับรีวิวให้ดูแบบละเอียดนะครับหัวนงหัวน็อตครบจบทุกอย่างนะครับเดี๋ยววุฒิพาดูเลยนะครับรายละเอียดคันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับไปดูต่อกันในคลิปเต็มได้เลยครับผม สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกคนทุกท่านครับกับผมวุฒิเพชรยนต์ที่ปรึกษาฝ่ายขายของทางบริษัทเพชรยนต์ครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามารีวิวให้รับชมกันนะครับสำหรับรถนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ 1.6 ตัว G ปี 2019 ซึ่งราคาต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้นะครับหายจากป้ายแดงไปแล้วเกินนะครับ 50% นะครับใครมองหา Altis นะครับปี 19 และเป็นสีขาว กด Subscribe ได้เลยครับแล้วมาดูรายละเอียดคลิปเต็มกันได้เลยนะครับก่อนอื่นแนะนำตัวนิดนึงนะครับกับผมวุฒิเพชรยนต์นะครับที่ปรึกษาฝ่ายขายของทางบริษัทเพชรยนต์บริษัทเพชรยนต์นะครับอยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรีกรุงเทพครับ เปิดทำการมายาวนานนะครับกว่า 24 ปีนะครับมาตรฐานแน่นอนนะครับซื้อไปไม่ต้องกลัวว่ารถจะย้อมแมวนะครับลูกค้ามาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องดูรายละเอียดกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมให้ดูใบสคบนิดนึงนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับและถูกต้องนะครับผมขายตามราคาบริษัทให้เลยนะครับ 49,000 บาทนะครับกับรถปี 2019 ย้ำนะว่าเป็นรถมือเดียวนะครับใช้งานมือเดียวดูแลมาอย่างดีรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมพาเดินรับชมเลยนะครับ ขออนุญาตนะเดี๋ยวขอวางใบสคบไว้หน้ารถก่อนนะครับช่องผมก็จะเป็นช่องแบบง่ายๆบ้านๆนะครับพาดูรถเลยนะครับจากประสบการณ์นะครับอยู่กับวงการรถมายาวนานนะครับใครดูรถไม่เป็นนะครับโทรหาผมนะครับเดี๋ยวผมพาดูรถได้เลยนะครับทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับผมดูรถเป็นนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพารับชมนะครับรายละเอียดแบบคร่าวๆเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับให้มันครบจบภายใน10กว่านาทีรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยนะครับตัวไฟด้านหน้า นะครับตัวนี้เป็นตัว minor change นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนั่งยองๆนิดนึงนะครับให้ลูกค้าเปรียบเทียบเลยไฟด้านหน้าครับ ใสโคมนะครับใสเหมือนกันทั้งคู่นะครับไม่เหลืองไม่ขุ่นนะครับสภาพนี้รับประกันแน่นอนคุณผู้ชมนะครับว่าถ้ารถมีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับสีกอไม้นะครับพูดกันก่อนเลยต้นคลิปผมซื้อคืนทันที 100% นะคุณผู้ชมซื้อไปสบายใจแน่นอนนะครับแล้วถ้าไปตรวจเจอว่าเป็นรถแท็กซี่มาก่อนเราซื้อคืนอีกทันที 100% นะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะครับเอาคำพูดผมในคลิปนะครับเป็นหลักฐานได้เลยนะครับรับประกันไฟใสสวยนะครับโคมเป็นแบบ multi นะครับใส่กับหลอดฮาโลเจน นะครับหน้าเลนใสกริปนะครับตามชุดโครเมียมด้านหน้านะครับใส สวยนะครับกันชนหน้าไม่มีสะเก็ดหงสะเก็ดหินครับเอาไปใช้ต่อได้เลยสุดคุ้มนะครับสวยมากคันนี้สีขาวไม่เหลืองไม่หมองนะครับดูแลกันได้เลยนะครับยาวๆนะครับในส่วนของตัวล้อแม็กครับแม็กขอบ16นะครับมาพร้อมกับแม็กแบบ5รู นะนี่เลยนะครับมากับยางปี22นะครับของ Dunlop ใช้งานได้อีกยาวแล้วก็รุ่นนี้นะครับตัว 1.6 ตัว G เขาจะได้ดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับระบบเบรก ABS โหมดเสริมแรงเบรกโหมดกระจายแรงเบรกมีมาให้ครบครับรวมถึงนะครับเขายังได้นะครับ VSC นะครับช่วยควบคุมการทรงตัวด้วยนะครับขณะการเข้าโค้งนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับระบบจะดีมากน้อยขนาดไหนนะครับก็อยู่ที่หลังพวงมาลัยนะครับอย่าประมาทนะครับอย่าประมาทดีที่สุดนะครับฝนตกถนนลื่นเมาไม่ขับนะครับจะดีที่สุดต่อมากระจกข้างครับปรับพับไฟฟ้า ตัวบอดี้ครับสีขาวนะครับไม่มีคำว่าลักยิ้มเลยนะครับผมเดินส่องกล้องให้เห็นแบบนี้นะครับช้าๆชัดๆนะครับให้ดูผิวเผินบอดี้ก่อนนะครับเอาไปทีละฝั่งนะครับอันนี้คือฝั่งซ้ายนะครับสวยงามล้อหลังไม่มีเบียดครับแต่ฝาครอบดุมล้อหายเดี๋ยวผมจัดให้ใส่ให้ใหม่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวครับมาดูเรื่องโครงสร้างครับ เปิดมานะครับหัวแก้มน็อตด้านข้างครับ เดี๋ยวผมถ่ายจากทางหน้ารถห้องเครื่องให้ดูอีกลูกค้าอย่าเพิ่งกดออกไปไหนนะครับผมถ่ายให้ค่อนข้างละเอียดนะครับหัวน็อตด้านหน้านะครับ ผมซูมได้ประมาณนี้นะครับรับประกันได้เลยว่าน็อตเดิมนะครับทุกจุดนะครับ แผงประตูคู่หน้ารายละเอียดสวยไม่มีบุบไม่มีช้ำนะครับมีลำโพง tweeter ตรงเสา A มาเรียบร้อยแล้วก็ด้านข้างครับแผ่นเพจครับ ชัดเจนนะครับตอกไว้เลยปี 19 นะครับหัวนงหัวน็อตไม่ถอดไม่ขยับครับโครงสร้างนะครับสกอตเม็ดอาร์คลูกค้าเดินดึงดูได้ทั้งคันนะใครอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับอยากดูรถเข้ามาดูได้เลยนะครับเรารับประกันโครงสร้างอยู่แล้วชนหนักตีลังกามาเราซื้อคืนนะครับมาดูแหละเม็ดอาร์คไม่มีไม่ใช่ของเดิมหรือว่าทำมาเนี่ยซื้อคืนเลยนะครับ รับประกันนะครับมาตรฐานเนาะ24 ปีลูกค้าซื้อไปเนี่ยสบายใจแน่นอนนะครับแถวหลังนะครับดูประตูกันก่อน เป็นไงใสสวยไม่ช้ำนะครับ ดูครับเม็ดอาร์ค ไปนะ ช่องผมจะง่ายๆบ้านๆนะคุณผู้ชมแต่ว่าดูคลิปจบเนี่ยบอกเลยว่าตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับง่ายๆเลยบ้านๆเลยนะครับรอยคีบ robot อยู่เดิมครบครับ เป๊ะ นะครับเบาะภายในครับให้ดูเลยไปทีละฟากฝั่งนะครับชัดเจน นะครับเบาะใสสวยขาวเนียนกริบนะครับตะเข็บไม่มีปีนะครับภายในเป็นเบาะหนังสีเบจด้วยรายละเอียดประมาณนี้เลยนะครับกระเป๋าจิงโจ้ ตึงสวยครับไม่หย่อนคล้อยนะครับอันนี้คือจบไปกับทางด้านซ้ายตัวรถแบบคร่าวๆแต่ว่าชัดเจนนะครับด้านขวานะครับด้านหลังนะครับไฟท้าย LED Light Guiding ครับด้านท้ายเดิมๆนะครับโลโก้ตามจุดต่างๆนะครับอยู่ครบหมด สายครับ สวยครับ สวยแน่นอนครับแล้วก็โครเมียมด้านหลังนะครับสวยงามทุกจุดนะครับเปิดให้ดูนะครับด้านท้ายนะครับสวิตช์เป็นแบบไฟฟ้าน็อตครับ ไม่ถอดไม่ขยับ ซ้ายขวาเป๊ะครับ ชัดเจนแก้มข้างครับ เป็นไงนะครับรอยแผ่นเพจนะรอย เชื่อมนะครับจาก robot เดิมโรงงานนี้ของเดิมเขาเลยนะครับตากงตาไก่รายละเอียดพวกเม็ดอาร์คอยู่ครบเลย ซ้ายขวาต้องเหมือนกันแบบนี้ครับ นะ ดูด้านในครับจุของตรงนี้กว้างขวางตามสไตล์ของตัวอัลติสครับแต่ตรงนี้ไม่ใช่หลักใหญ่ใจความครับต้องดูตรงนี้ครับ ไม่มีรูหรือริ้วรอยการเจาะของถังแก๊สครับประแจแม่แรงยางอะไหล่ครบครับ ตัวถังนะครับไม่โดนชนท้ายมาอย่างแน่นอนนะครับรอยทางมะพร้าวต่างๆเดิมครบจบหมดนะครับมุดดูช่วงล่างครับ นี่เลยเป็นไงนะครับใสๆนะครับพักปงพักปลายนะครับสวยงามไม่มีสนิมนะครับช่วงล่างคานเคิร์นต่างๆครบถ้วนครับ รายละเอียดดีนะครับจบไปกับทางด้านท้ายนะผมบอกเลยผมถ่ายให้ดูละเอียดนะครับด้านขวาตัวรถครับ ไล่ตั้งแต่สีผิว body กันก่อนนะครับตัว body ครับ ใสกิ๊บ ไม่เป็นผิวเปลือกส้มไม่มีบุบบี้ลักยิ้มแต่อย่างใด นะครับนอกในซ้ายขวาเป๊ะเลย นะครับมาดูที่ตัวด้านหน้าครับล้อแม็กไม่มีเบียดครับ กระจกข้างปรับไฟฟ้าครับผ่อนชิลด้วยนะครับผ่อนชิลนะครับ กุญแจแบบ smart keyless ด้วย แผงประตูครับไล่ตั้งแต่น็อตกันก่อน น็อตแก้มครับ ไม่ถอดครับ น็อตประตูครับ สวยๆครับ แผงประตูครับฝั่งคนขับนะครับไม่ช้ำครับ นะกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบาน นะครับผมแล้วก็ด้านหลังครับ หัวน็อตครับ เป๊ะนะครับแรงดันลมยางครับ ต่างๆครับครบถ้วนครับสวยแน่นอน 100% นะครับ อ้าวเปิดดูต่อนะครับมั่นใจเหอะนะครับลูกค้าปี 19 ราคา 409,000 นะครับเปิดให้ดูทุกจุดทุกอนูแน่นอนนะครับช่องผมง่ายๆบ้านๆเข้าใจง่ายนะครับไม่ต้องหลักการเยอะไม่ต้องพิธีเยอะนะครับดูรถต้องดูแบบนี้เนาะ ใครชอบผมรีวิวแบบนี้นะก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เอามาดูกันต่อนะครับ อึ๊บ นี่รอยเคียบโรบอทอยู่ครบครับ ซ้ายขวาต้องเหมือนกันแบบนี้ มัน เป็นอาร์คครับ เป๊ะนะ เนี่ยมือลูบได้เลยเนี่ยคมๆเลยเนี่ย นะครับสีเดิมด้วย นะแบบนี้โอเค นะครับน่าใช้นะครับแล้วก็แผงประตูด้านหลังครับ นะครับไม่ช้ำเลยรายละเอียดสวยนะครับส่วนของตัวด้านในเบาะนะครับ อันนี้ให้ดูจากมุมฝั่งขวาของทางผู้โดยสารตอนหลัง นะครับค่อนข้างละเอียดสวย นะครับกำลังดีเลยนะครับซื้อได้คุณผู้ชมนะครับมีที่ชาร์จ USB 2.1 แอมป์มาให้เรียบร้อยนะครับเป็นไมโคร และดูด้านในครับ เบาะคู่หน้าครับ ตะโคงตะเข็บไม่มีปรินะครับสีเบจสวยงามชัดเจน ใครดูคลิปอยู่ปรับภาพความคมชัดสูงสุดได้เลย นะครับเพื่ออรรถรสแล้วก็ความคมชัดในการดูนะครับจะได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงย้ายคลื่นหรือเลือกโหมดต่างๆใช้งานได้หมดเลยนะครับกระจกข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับตัว Push Start นะครับหรือว่า Start นิ้วนั่นแหละนะพูดง่ายๆเลยใช้งานได้ครบจบหมดครับเหยียบเบรกได้เลยนะครับแล้วก็กด Start เรียบร้อยครับสตาร์ทติดง่ายๆนะครับเลขไมล์คันนี้รถมือเดียว 180,000 โลนะครับราคานี้นะครับให้เลขไมล์แบบนี้นะครับตรงเป๊ะแน่นอนนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากได้สีขาวแล้วก็เลขไมล์น้อยกว่านี้นะครับราคาก็จะบวกเพิ่มขึ้นมาแต่เชื่อผมเถอะครับแค่นี้จิ๊บจิ๊บ180,000นะครับมีการดูแลดีเข้าศูนย์ดีตลอดและเราเช็ครถให้ก่อนส่งมอบลูกค้าเนี่ยครบทุกสิ่งอย่างเครื่องเกียร์ช่วงลงช่วงล่างดูแล test ให้หมดนะครับซื้อไปสบายใจนะครับขายไปไม่ต่ำกว่า 400-500 คันแล้วนะตัวอัลติสเนี่ยเยอะมากนะครับต่อมานะครับคอนโซลด้านหน้านะครับบุหนังมาเรียบร้อย สวยงาม นะครับบุหนังมาเรียบร้อยนะครับนุ่มนวลนะครับแล้วก็แผงประตูข้างหน้า ตรงนี้นะไม่ช้ำเลยนะไม่มีคราบสกปรกด้วยนะครับเครื่องเสียงนะครับยังไม่มีบลูทูธนะเนี่ย พูดเลยในคลิปเลยนะครับยังไม่มีบลูทูธนะครับใช้งานได้ปกติวิทยุต่างๆอะไรพวกนี้ใช้งานได้ครบจบนะครับมี USB AUX เพิ่มเติมขึ้นมานะครับลูกค้าอยากฟังบลูทูธนะครับซื้อนะครับใน Lazada ได้เลยนะครับที่เป็นหัวไมโคร 3.5 นะครับเสียบตรงนี้แล้วก็เอาไฟเข้ากับตรงนี้จบเลยนะครับใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับต่อมานะครับระบบ ตัวแอร์นะครับเป็นแอร์อนาล็อกนะครับมีโหมดแอร์ให้เลือกเล่น5โหมดนะครับส่วนแอร์ใช้งานง่ายนะครับแล้ว Toyota เขาขึ้นชื่อเรื่องของความเย็นของแอร์นะครับเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะครับใครเคยใช้รถหรือว่าใครรู้เรื่องข่าวสารตรงนี้นะครับผมพูดจริงพูดตรงคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับต่อมานะครับในส่วนของตัวด้านล่างมี power outlet นะครับ Toyota เขาจะให้มาที่120 วัตต์นะครับเกียร์ออโต้นะครับ7 สปีดนะครับใช้งานปกตินะครับเปลี่ยนเกียร์ลื่นๆเลยนะครับบูทเบิร์ดเกียร์ไม่มีแตกนะครับไปใช้งานต่อได้สุดคุ้มนะครับต่อมาคอนโซลกลางนะครับสวยงามนะครับ นี่กุญแจเป็นแบบ smart keyless ค่อนข้างสวยเลยนะครับต่อมาดูรายละเอียดข้างหน้านิดนึง สำเนาคู่มือไดแกรมอยู่ครบครับ นะอันนี้เป็นสำเนานะครับเลขถังเลขเครื่องลูกค้าดูได้เลย นะครับ เป๊ะนะครับใครอยากจะดูเลขตัวถังเลขตัวเครื่องของคันนี้นะครับทักเข้ามาหาผมในเบอร์โทรด้านล่างเข้ามาหรือว่า ID Line ได้เลยเดี๋ยวผมส่งรูปถังรูปเครื่องให้ดูให้ลูกค้าเปรียบเทียบกับตัวนี้ได้เลยนะครับตรงกันแน่นอนนะครับต่อมาออกไปกับทางบริษัท ตรงนี้นะผมขอไม่พูดชื่อนะเดี๋ยวโดนพรบคอมพิวเตอร์นะครับพูดไม่ได้นะครับ YouTube เขาค่อนข้างอ่อนไหวนะครับอ่อนไหวนะครับแล้วก็นี่คือหน้า16นะครับแล้วก็หน้า18นะครับก็ระบุต่างๆลงเล่มค่อนข้างชัดเจนนะครับที่มาที่ไปมีให้ครบจบหมด นะครับและรถก็สภาพดีด้วยนะครับประมาณนี้ต่อมาเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพาไปดูสภาพของห้องเครื่องเล็กเล็กน้อยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับก่อนไปนะครับใครดูช่องผมจะรู้กันดีว่าผมเนี่ยจะไม่หยุดคลิปให้ดูแบบสดๆเรียวๆนะครับดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับไม่ดับเครื่องยนต์นะครับรอบเครื่องอยู่ประมาณ900รอบต่อนาทีนะครับเปิดแอร์ปกติไปดูกันว่าเครื่องยนต์สั่นสะดุดสวิงหรือว่ามีอาการอะไรผิดปกติไหมนะครับมีเสียงเคของแคมของวาล์วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกัน ก่อนอื่นนะเดี๋ยวขออนุญาตปรับเลนส์กล้องเป็นเลนส์วายนิดนึงนะจะได้เก็บรายละเอียดของใต้ห้องเครื่องให้มันได้ชัดเจนนะครับ เปิดเลย นี่ครับ ข้างบนนะครับไล่มาเลยตั้งแต่ซีลเนี่ยทุกต่างๆเนี่ยเดิมหมดเลย นะครับพวกซีลต่างๆเนี่ยแล้วก็คำเตือนมก.อยู่ครบรูระบายต่างๆกลมสวยหมดครับ นะฮะฉนวนกันความร้อนอยู่ครบนะครับแล้วก็รวมถึงน็อตด้านหน้าครับ ประมาณนี้เลย แก้มพงแก้มข้าง นะครับปั๊ม ABS ครับ คานฝั่งซ้ายครับปั๊ม 3R 3L อยู่ครบรหัสไฟเดิมนะครับซีรีส์เดิม นะครับคานหน้าครับไม่ถอด นะครับคานไม่มีคดไม่มีงอนะครับดูได้เลย นะค่อนข้างเป๊ะครับรถ ส่วนฝั่งขวาครับปั๊ม L อยู่ครบครับ รหัสไฟนะเช็คดูได้เลยนะครับ number ซีรีส์เดิมทุกอย่างนะครับประมาณนี้ นะครับเครื่องยนต์ 1.6 นะเครื่องยนต์สันดาป 1.6 ลิตร หรือว่า 1,600 ซีซีนะครับ125 แรงม้านะครับก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับกับการใช้งานนะครับจับคู่มาพร้อมกับเกียร์ CVT เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลนะครับใช้งานง่ายคล่องตัวผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีและเครื่องยนต์ครับ เดินนิ่งๆเดินเรียบๆแบบนี้เลยเดี๋ยวหาว่าตัดต่อตัดแต่งดูครับไดยังหมุนอยู่เลย นะครับเครื่องยนต์ดีครับ ลูกค้ามาทดลองขับมาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับก่อนจะมาคุณผู้ชมง่ายๆครับผมรบกวนนะลูกค้านะครับโทรหาผมนัดวันกับผมนิดนึงว่าจะมาดูรถรุ่นไหนหรืออยากจะปรึกษาก่อนโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะครับหรือว่าแอดไลน์เข้ามานะครับเพื่ออะไรลูกคุณผู้ชมหนึ่งครับผมจะดูแลลูกค้าเซลล์ของผมมีประมาณ40กว่าท่านนะครับลูกค้ามาถ้าไม่นัดกับผมเนี่ยลูกค้าจะเจอใครก็ไม่รู้เนาะแล้วก็เจอมาอาจจะเจอเด็กใหม่หรืออะไรแบบนี้ครับอาจจะดูแลท่านไม่ตอบโจทย์แต่ถ้าดูคลิปผมมาแล้วชอบผมนะครับตรงไปตรงมาแบบนี้ชัดเจนแบบนี้ก็โทรหาผมนัดวันกับผมได้เลยผมดูแลให้จนจบเคสแน่นอนนะครับซื้อไปนะครับลูกค้าโทรกลับมาก็ยังได้ตลอดนะครับไม่มีการขาดการติดต่อนะครับลูกค้าผมนะเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับซื้อรถตู้กับผมไปนะไปประมาณเกือบ1ปีแล้วนะครับเขาอยู่เชียงรายนะครับเชียงรายได้ข่าวน้ำท่วมผมยังโทรไปหาเขาอยู่เลยนะเขายังขอบคุณผมใหญ่เลยช่วยผมไปเที่ยวอยู่เลยนะครับ ดูแลกันโดยตลอดนะครับแล้วก็รู้จักกันแล้วก็เหมือนเป็นพี่น้องคนหนึ่งนะเหมือนเราเป็นลูกหลานกันคนหนึ่งนะครับติดต่อกันอยู่ได้ตลอดแน่นอนนะครับวันนี้นะไม่ไปแล้วคุณผู้ชมขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับสวัสดีครับ